มีคนถามมาอยากให้วิเคราะห์พรรคประชาธิปัตย์มีคนถามมาคุณกรณ์จะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไหม
โอเค
มีคนมองว่าถ้าเดชอิศเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วอะไรจะเกิดขึ้น
จบ โอเค
ทิศทางจะเป็นอย่างไรอืม
รวบเลยนะ
อืมอันนี้หมายถึงประชาธิปัตย์นี่ก็รวบมาเลยทีเดียวให้
อ่ะรวบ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 เลยนะ
อืม อันนี้รวบในส่วนประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์แบ่งเป็น สองขั้วใหญ่ๆก็แล้วกัน
อืม
ขั้วหนึ่งเขาก็เรียกร้องให้อภิสิทธิ์ return come back เพราะเขาเชื่อว่าภายใต้การนำมีแต่ภายใต้การนำของอภิสิทธิ์เท่าเท่านั้นที่จะฟื้นฟู ความเป็นประชาธิปัตย์กลับมาได้
พรรค
อีกขั้วหนึ่งอีกขั้วหนึ่งอีกขั้วหนึ่งในประชาธิปัตย์เนี่ย เขากลับมองมองมองต่างเขามองว่าประชาธิปัตย์ต้องเข้าสู่อำนาจรัฐเท่านั้น
อืม
ประชาธิปัตย์ต้องมีอำนาจรัฐอยู่ในมือเท่านั้น
อยู่ในมือถึงจะทำอะไรได้
จึงสามารถที่จะทำอะไรต่อไม่อะไรปฏิบัติการมวลชน ช่วงชิงมวลชนให้กลับมาเป็นของตัวเองได้บนความเชื่อที่แตกต่างกันนี่ผมเพราะแล้วนะ ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องผลประโยชน์ประเดี๋ยวจะโกรธกันดิ ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องผลประโยชน์ ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของผลประโยชน์ พูดกันง่ายๆ อภิสิทธิ์มองว่า แนวทาง ที่จะฟื้นฟูประชาธิปัตย์ ต้องยึดมั่นในอุดมการณ์เดิมๆในความเป็นอุดมการณ์ในความเป็นประชาธิปัตย์เดิมๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันคืออะไร
อืม
มันจะเป็นเข็มทิศในการนำนำทางต่อไปประชาธิปัตย์ ด้วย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 หลักคิดตรงนี้นะ อภิสิทธิ์เขาจึงมองว่า ประชาธิปัตย์ต้องเป็นฝ่ายค้าน
อืม
แต่เป็นฝ่ายค้าน มิติใหม่
ค่ะ
เป็นฝ่ายค้านที่อาจโหวต ให้พิธาเป็นนายกก็ได้
อืม
แต่จะเป็นฝ่ายค้าน
แต่ขอทำหน้าที่ฝ่ายค้านไม่ได้ไปรวมไปยุบหรือถูกดึงเข้าไปอืม
ทำหน้าที่ฝ่ายค้าน แต่พร้อมที่จะโหวตให้พิธาก็ได้
พิธาได้เออเคารพในเสียงส่วนใหญ่ที่ประชาชนเลือกมา
ประมาณนั้น
อืม
แล้วก็กลับมาเล่นบทถนัดเล่นบทผู้ตรวจสอบ
ฝ่ายค้านจริงๆประชาธิปัตย์เขามีความถนัด
อดทนรอสร้าง ประมาณนั้นแต่อีกกลุ่มหนึ่งเขาก็มองว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้
ไม่ได้ รออย่างนั้นไม่ได้
เราจะต้องดิ้นรนเพื่อเข้าสู่อำนาจรัฐ
อำนาจรัฐเท่านั้นที่จะทำให้เรามีที่ยืน
มีแต่อำนาจรัฐเท่านั้น ประมาณนั้นผมไม่ได้พูดถึงเรื่องผลประโยชน์ประเดี๋ยวจะทะเลาะแต่เดี๋ยวจะมานั่งเคืองพวกพวกพวกเราสองคนดิ มันก็ต่อสู้กันอยู่อย่างเงี้ย ประชาธิปัตย์เนี่ยในขั้วที่สองอ่ะ เพื่อบรรลุเป้าหมายเป็นรัฐบาล เขาก็คุยใครก็ได้เขาจะไปบวกใครก็ได้ แต่ฝั่งของอภิสิทธิ์ไม่ใช่ ก็ไม่รู้สิมันก็เป็นการต่อสู้สองแนวทาง ถามว่าในการโหวต เลือกกรรมการบริหารและรวมถึงหัวหน้าพรรคคนใหม่ของประชาธิปัตย์เที่ยวนี้ใครสู้อยู่ใคร มันก็สู้อยู่ระหว่างสองขั้วความคิดนี่แหละไอ้ขั้วแรกที่ผมพูดไปนะคือเขาก็พยายามที่จะ ชูอภิสิทธิ์แต่คำถามคืออภิสิทธิ์จะเอาไหม
อืม นี่แหละโจทย์ยากแบบนี้และในภาวะแบบนี้ใช่ว่าคุณอภิสิทธิ์ก็ต้องคิดหนักแหละจะเอาไม่เอา
อภิสิทธิ์อภิสิทธิ์เอา
อืม
แต่มีเงื่อนไข
บนเงื่อนไข ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่คนสสในพรรคอาจจะรับไม่ได้หรือเปล่า
ไม่ไม่คืออย่างนี้ อภิสิทธิ์แกพูดชัดแกบอกว่าจะฟื้นฟูได้เนี่ย หมายถึงพรรคนะ
พรรคประชาธิปัตย์
พรรคต้องเป็นเอกภาพก่อน
อืมก็ถูกต้องในหลักการ
ถ้ายังไม่เป็นเอกภาพไม่ว่าใครก็ ฟื้นฟูพรรคไม่ได้
อืม
แปลไทยเป็นไทยก็คือถ้าไม่ลงตัว ถ้ายังประจันหน้ากันภายในพรรคอยู่อย่างนี้ อภิสิทธิ์ก็คงคิดแล้ว return เนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้
เหนื่อยไม่กลับมาดีกว่า
return ก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
ถ้าไม่เกิดฉันทามติใน ใน ในกลุ่มประชาธิปัตย์อย่างแท้จริง กลับมา มันก็เสียคนกลับมาก็ทำอะไรได้ยาก
ใช่
คำถามก็คือกลุ่มที่เขาจะเอาอภิสิทธิ์พอนึกออกประกอบด้วยใคร ส่วนอีกขั้วหนึ่งเนี่ยส่วนอีกขั้วหนึ่งเนี่ย ที่บอกว่ามีแต่อำนาจรัฐเท่านั้นน่ะ
อืม
และต้องเป็นรัฐบาลให้ได้
อืม ขั้วใหญ่
ประกอบด้วยใครประกอบด้วยใครอธิบายยากแต่เขาพูดกันว่าในยี่สิบห้าสสประชาธิปัตย์เนี่ยที่แบ่งเป็นสองกลุ่ม
เออสิบเจ็ดกับแปดใช่ไหม
สิบเจ็ดกับแปด
อืม
แปดเนี่ย เขาถือหาง แนวคิดแบบประชาธิปัตย์ไอ้แบบแบบแบบ
อภิสิทธิ์ แบบคุณอภิสิทธิ์
แบบอภิสิทธิ์
เออเพราะฉะนั้นไม่ต้องบอกใช่ไหมส่วนใหญ่
เป็นฝ่ายค้านเป็นฝ่ายค้านที่สร้างสรรค์
เออ
คำว่าสร้างสรรค์หมายความว่าอาจจะโหวตให้กับแปดพรรคก็ได้นะ
คุณพิธาเป็นนายก
อาจจะโหวตให้แปดพรรคก็ได้นะ
เออ
โอเค ส่วนไอ้กลุ่มสิบเจ็ดสสเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มหลักเนี่ย ก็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 มีความเชื่อเรื่องอำนาจรัฐเท่านั้น
ต้องการเข้าสู่อำนาจรัฐ อำนาจรัฐโอรี่ที่จะดลบันดาลให้เราสร้างผลงานให้ประชาชน
เท่านั้น มันก็สู้กันอยู่อย่างนี้ คือขณะนี้ถามว่าใครเป็นต่อก็คือฝั่งฝั่งเชื่อในเรื่องของอำนาจรัฐเท่านั้นที่จะดลบันดาลที่จะทำให้ประชาธิปัตย์กลับสู่เกมตัวเองได้กลุ่มนี้เป็นเสียงข้างมาก
เรียกว่าฝั่งอยากร่วมรัฐบาลแล้วกัน
เออแล้วแต่
เอาง่ายๆแปลกันไม่ต้องเยอะ
แต่แต่แต่ใช้ภาษาเพราะๆอยากร่วมเพราะมีความเชื่ออย่างนั้น
เออ
ผมไม่ได้พูดเรื่องผลประโยชน์เลยนะว่าเดี๋ยวจะมาเคืองกันอีก
อืม
คำถามต่อไปก็คือแล้วเดชอิดล่ะ
อืมอาเดชอิดยังไง
เออผมมีโอกาสได้เจอ คุณเดชอิศช่วงสั้นมากที่จริงผมก็ได้เจอแกช่วงสั้นมากและแกเป็นคนที่ระวังตัว
อืม
เป็นคนที่จะพูดจะจาอะไรนี่คิดแล้วคิดอีก แกเป็นคนที่เก็บอาการเก็บค้างมิดชิดเลย นั่งกันอยู่สบตาไปสบตามายิ้มอย่างเดียว
อมเลือดเลือดก็ไม่ออก
โอ้โอ้สบตาไปสบตามาแกยิ้มอย่างเดียว แกยิ้มอย่างเดียวแต่แกก็หลุดมาคำแกบอกว่า ประชาธิปัตย์ต้องเปลี่ยนโอเคนะอย่างแรกประชาธิปัตย์ต้องเปลี่ยน
อืม
อย่างที่สอง โอ้โห มันก็ต้องมันก็ต้องทุ่มกับภาคภาคใต้ให้มากเป็นพิเศษนะ
อืม
เพราะมันเป็นพื้นมันเป็นพื้นที่เป้าหมายเป็นพื้นที่เป้าหมายพื้นที่เดียวที่พอจะคาดหวังผลสำเร็จได้
พื้นที่ยุทธศาสตร์ของพรรคประชาธิปัตย์ ที่เคยประสบความสำเร็จมาในอดีตอยู่แล้วไง
ที่พอจะคาดหวังผลสำเร็จได้
อืมแต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วนะคะประชาธิปัตย์ค่ะ
ผม ผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้
อืม
ถ้าคุณเดชอิศขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค
เป็นไงคะ
นึกภาพไม่ออกเลย
อืมนี่ไงเขาบอกให้ช่วยนึกหน่อย
นึกภาพไม่ออกเลย
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์
<laughs> เหนื่อย
อืม
เหนื่อย เหนื่อย เดชอิศหัวหน้า อิสระ เสรีวัฒนวุฒิเป็นเลขาอย่างนั้นเหรอ No comment